เป็นไปได้ไหม ว่าเธอรู้สึกว่ามันต่ำต้อย ถ้าเธอไม่อยากไป ฉัน
ไม่ ฉันจะไป ฉันจะไปที่ไหนก็ได้ตราบใดที่คุณอยู่ที่นั่น
ไปข้างหน้าอีกครู่เดียวก็จะได้เห็นเกาะที่ผมซื้อไว้แล้ว สงครามล่าสุดในอเมริกาเหนือก็มีสาเหตุมาจากเหมืองแร่จิตวิญญาณเล็กๆ ตอนนี้คุณมีเหมืองแร่จิตวิญญาณขนาดใหญ่ในกำมือ บอสเฉิน คุณคงจำได้ว่าตอนนี้คุณก็เป็นหนึ่งในพวกเราเช่นกัน
คุณกับอาจารย์ชูอยู่ในเมือง เราไม่สามารถมาวุ่นวายที่นี่ได้
ทุกคนดู นั่นคือเกาะที่บริษัทผมซื้อไว้ เกาะฮั่วเฉิง ไม่มีคนงานบนเกาะแห่งนี้ มีแค่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยไม่กี่คนเท่านั้น ขึ้นเขาไปครึ่งทางก็จะพบทางเข้ามุ่งตรงไปสู่ทะเล นี่ไงล่ะ ทางเข้าอยู่ตรงนี้
มันรู้สึกสบายมาก มันเป็นเหมืองแร่จิตวิญญาณขนาดกลาง สายแร่จิตวิญญาณนี่สามารถสนับสนุนนิกายเล็กๆได้เลย สำหรับเหมืองแร่จิตวิญญาณขนาดกลาง มูลค่าคงสูงกว่าที่ฉันคาดไว้
ตามผมเข้าไปดูข้างใน อย่ามัวยืนอยู่ตรงนั้น
นายได้สกัดแร่ออกไปหรือยัง
สำหรับเรื่องนั้น ยังไม่ได้ขุดอย่างเป็นทางการ เราต้องรอบคอบ เหมืองแร่จิตวิญญาณที่นี่คือเหมืองที่ดีที่สุด เหมืองอื่นก็เป็นแค่เหมืองธรรมดา
อย่าด่วนสรุปเร็วไป ดูนี่ อย่ากระพริบตาล่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ